รู้ไหมว่าใครอยากคิดถึง
ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ถ้าจะรู้ก็ไม่ดีนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
ก็ฝันถึงเธอมาตั้งนาน
คงไม่มีคงไม่จริงคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นคนนั้น รู้ไหมว่าเราอย่างนานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมว่าคนที่
ที่มันล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้ไหมว่าเราอย่างแรงเนี้ย
โอ้ยไม่จริงคงไม่มีหรอก
ก็ลองรักเธอมาตั้งนาน
ไหนอะไหนอะไหนอะคนไหนอะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้ไหมกับเธอนั้นเราไม่กล้าคิด
ก็ต้องคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไม่ได้
รู้อยู่รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงไหม
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
จะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ไม่รู้ใจ
แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
เธอเองคิดอย่างไร
เธอคิดจะบอกว่าใจตรงกัน ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
จะไม่รู้
ใครมันจะไปเข้าใจ
ใจ
เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ใจ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีนะคะ นี่เดี๋ยวนะประหนึ่งว่าเรากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เลยนะ
ใช่ นี่คนเยอะมากนะ
ใช่ คนเยอะมากนะคะ
พื้นที่ข้างหน้าเนี่ยถูกสร้างไว้ให้ทุกคนได้เต้นกันถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว
วันนี้ พื้นที่กว้างขนาดนี้ทุกคนจะเต้นกับเราไหมวันนี้
นี่วัน
เต้นไหมเสียงดังฟังชัดหน่อยเร็ว เยี่ยมมากที่รักมา
นี้ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ต้องขอสวัสดีพี่ๆผู้บริหารนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆตัวแทนขายประกันของไทยประกันชีวิตด้วยนะคะ นี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่แกกับพี่ฮันได้มาร้องเพลงมอบความสุขกับทุกคนที่นี่นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็จะเรียกว่า เต็มที่ที่สุด
เต็มที่ที่สุดแต่ว่าภาพที่เราอยากเห็นในวันนี้นะฮะก็ไม่ใช่แค่ข้างหน้าที่ลุกขึ้นมายืนมาสนุกด้วยกันนะก็ใครที่อยู่ที่โต๊ะเนี่ยก็อยากเห็นทุกคนยืนขึ้นแล้วก็เต้นไปด้วยกันใช่
ยืนขึ้นมาเยอะๆได้เลยใช่ วันนี้งานเนี่ย Dance Star Party นะคะ แสดงว่าต้องเป็นแบบว่า เต้นกันหน่อยนะ โอเคไหมคะ
ครับผม
ต้องเต้นกันแล้วล่ะขา dance ในใครในที่นี้เป็นขา dance มั้งจ๊ะ โอ้ ข้างหน้าใช่แล้วล่ะ เนาะ ยังไงก็มาเต้นกันวันนี้มีเพลงสนุกๆมาฝากหลายเพลงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมฝากเวทีนี้ไว้กับน้องแกลนก่อนนะจ๊ะขอเสียงให้กับน้องแกลนแล้วเดี๋ยวเจอกับผมในไม่ช้าครับผม
ขอบคุณพี่ฮันด้วยนะคะเรามามันกันต่อกันดีกว่านะคะกับเพลงนี้เลย